โอ้โหพี่น้องนะดูนี่ตัวอ่อนจั๊กจั่นทอดนะ มีน้องเขาไปหาที่สวนป่าตะเคียนเนี่ยเขาเพิ่งไปส่องมานะแล้วก็ได้มาแล้วก็มาทอดนะ เอามาให้น้าเล็กชิมดู เดี๋ยวดูว่ามันจะมีรสชาติแบบไหนนะเนี่ย ตัวอ่อนที่อยู่ในดินมาหลายปีพอโผล่ขึ้นมาก็โดน เขาสอยมาซะแล้วแหมน่าสงสารนะ
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
เนี่ยบรรยากาศแบบนี้เย็นๆเนี่ยนะลอง ชิมตัว จั๊กจั่นทอด เป็นตัวอ่อนนะ ดูฮะ อืม รสชาติแบบมันๆนะ เหมือนถั่วเลยอร่อยฮะอร่อย อืมจะหยุดไม่ได้แล้วครับต่ออีก อืม สุดยอดสุดยอด มันมีโอกาสลองหากินดู